สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
ปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดไม่มีเกล็ดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ และก็พบได้ที่ลำน้ำโขงแห่งเดียวเท่านั้นค่ะ ชีวิตของปลาบึกนั้นยังมีความลี้ลับน่าค้นหาอีกมากทีเดียว วันนี้เราก็เลยจะไปทำความรู้จักกับปลาบึกยักษ์ใหญ่แห่งสายน้ำกันให้มากขึ้นค่ะ
ชื่อปลาบึกนั้นเพี้ยนมาจากคำว่าหึด เป็นภาษาพื้นเมืองของชาวบ้านทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง มีความหมายว่า ใหญ่ และความใหญ่โตนี้ทำให้มันพิเศษกว่าปลาชนิดอื่นๆ แม่น้ำโขงมีความยาวเป็นอันดับ 12 ของโลก และด้วยความยาวกว่า 4,200 กิโลเมตรนี้ ทำให้ไม่มีผู้ใดสามารถสรุปได้อย่างแน่ชัด ว่าปลาบึกอาศัยอยู่บริเวณไหนของลำน้ำกันแน่ เชื่อกันว่าปลาบึกจะอาศัยอยู่ในอ่างปลาบึก ซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำลึกและไหลเชี่ยว ใต้น้ำมีโขดหินสลับซับซ้อน บางแห่งอาจมีถ้ำทะลุเข้าไปใต้ภูเขา ในประเทศไทยจะพบปลาบึกอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง นับตั้งแต่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ลงไปจนถึงอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ในอดีตจะพบปลาบึกชุกมากที่สุดในเขตจังหวัดหนองคาย โดยเฉพาะที่อ่างปลาบึกบ้านผาตั้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ ตลอดมายังไม่เคยมีรายงานว่าปลาบึกอาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นการถาวร หรืออพยพย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ ภายใต้สายน้ำนี้ เราไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าเจ้าปลายักษ์ซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ทุกปีนับตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน ปลาบึกจะว่ายทวนลำน้ำโขงนี้ขึ้นไปเพื่อวางไข่ แต่ยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนนะคะ ว่าปลาบึกนั้นไปวางไข่ที่ไหน
เคยมีนักวิชาการต่างชาติกล่าวว่าปลาบึกทั้งหมดที่กระจายอยู่ในแม่น้ำโขงจะออกเดินทางไกลนับพันกิโลเมตรผ่านเขมรเวียดนามลาวไทยและพม่าเพื่อไปผสมพันธุ์ที่ทะเลสาบต้าลี่มณฑลยูนนานในประเทศจีน คำกล่าวนี้ออกจะขัดแย้งกับคำบอกเล่าของชาวบ้านชาวไทยที่ว่าเมื่อ 30 กว่าปีก่อนมีชาวบ้านเห็นปลาบึกกำลังผสมพันธุ์กันบริเวณปากน้ำยอนที่ไหลมาบรรจบแม่น้ำโขงในจังหวัดเชียงราย ข้อมูลนี้สอดคล้องกับสภาพไข่ของปลาบางตัวที่สุกเต็มที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์ซึ่งจับได้ที่บ้านหาดไคร้จังหวัดเชียงรายห่างไกลจากทะเลสาบต้าลี่กว่า 1,000 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าไม่มีทางที่ปลาบึกจะเดินทางไปถึงได้ทันก่อนที่ไข่จะสุกเต็มที่อย่างแน่นอน จากข้อมูลนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าปลาบึกวางไข่ที่ไหนและทำไมมันต้องเดินทางมาไกลนับพันกิโลเมตร
ในสมัยก่อนนะคะเมื่อถึงฤดูล่าปลาบึกค่ะชาวบ้านนะคะทั้งสองฝั่งลำน้ำโขงเนี่ยก็จะออกมาล่องเรือแล้วก็จับปลาบึกกันอย่างคึกคืนทีเดียวค่ะแต่ว่าสมัยนี้ไม่เหมือนก่อนแล้วนะคะดูเหมือนว่าจะมีที่ที่สามารถจับปลาบึกได้แห่งเดียวก็คือที่บ้านหาดไคร้นี่แหละค่ะ
ที่บ้านหาดไคร้อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายประเพณีการล่าปลาบึกได้รับการสืบทอดต่อเนื่องกันมานับร้อยปี เมื่อหางนกยูงเริ่มออกดอกในช่วงปลายเดือนเมษายนจะเป็นช่วงที่ปลาบึกว่ายทวนน้ำมาถึง ชาวบ้านจะจัดพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้เพื่อขอเทพเจ้าให้สามารถจับปลาบึกได้จำนวนมากๆซึ่งถือว่าเป็นปลาของเทพเจ้า พวกเขาเชื่อว่าหากใครไม่เข้าพิธีบวงสรวงขอต่อเทพเจ้าจะจับปลาบึกไม่ได้ ปลาบึกตัวนี้หนักกว่า 260 กิโลกรัม มีมูลค่าหลายหมื่นบาท เมื่อผ่านการตรวจสอบของกรมประมง มันจะถูกชำแหละและแบ่งขายให้กับพ่อค้าที่มารอรับซื้อในราคา 250 ถึง 300 บาทต่อกิโลกรัม แต่ในปีนี้ที่บ้านหาดไคร้ไม่มีวี่แววของปลาบึกเลย จากสถิติการจับปลาบึกที่บ้านหาดไคร้ชี้ให้เห็นว่าปลาบึกที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้นมีจำนวนลดลง ในปี 2533 เคยจับปลาบึกได้ถึง 69 ตัว แต่ในปี 2544 และ 2545 ชาวบ้านไม่สามารถจับปลาบึกได้เลย แม้แต่ตัวเดียว มีคำถามต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ปลาบึกหายไปไหน มันหลบซ่อนตัวได้ดีขึ้นหรือไม่ หรือว่าแท้ที่จริงแล้ว มันใกล้สูญพันธุ์
และขณะนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ประตูใหญ่ทางเข้าด้านหน้าของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ จะมาดูในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงปลาบึกนะคะ จะเริ่มต้นกันที่ภาควิชาเทคโนโลยีการประมงค่ะ ไปเลยค่ะ
ด้วยการสนับสนุนจากสกว.หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกรียงศักดิ์เม่งอำพันธ์จากภาควิชาเทคโนโลยีการประมง จึงได้ค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของปลาบึก โดยศึกษาในหัวข้อ การวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงปลาบึก เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน อาจารย์เกรียงศักดิ์ได้ทำการศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปลาบึกมากกว่า 10 ปี โดยเลี้ยงลูกปลาบึกที่ได้จากการผสมเทียมของกรมประมงเอาไว้ และก็เก็บข้อมูลจากผลการศึกษาในหลายๆด้าน
ใส่ยางมาใส่ยางมาใส่ยางดู
ปลาบึกแต่ละตัวถูกทำเครื่องหมายไว้เพื่อบันทึกข้อมูลเปรียบเทียบกันทั้งในเรื่องของกายวิภาค การพัฒนาของอวัยวะสืบพันธุ์ และระดับฮอร์โมน โดยจะเก็บข้อมูลในทุกๆเดือน
คิดว่าเดิมปัญหาของการวิเคราะห์โครโมโซมในปลาเนี่ยนะครับ ปกติเราจะ วิเคราะห์โครโมโซมจากเซลล์ของตับหรือไตหรือเหงือกนะซึ่งตรงนั้นเนี่ย ทำให้ จำเป็นต้องฆ่าปลานะครับที่เราเอา วิธีการประยุกต์จากการวิเคราะห์โครโมโซมจากคนก็คือ โครโมโซมในเลือดนะในเลือดปลาซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฆ่าปลานะครับ
เมื่อได้เลือดของปลามาแล้วก็จะนำมาตรวจสอบระดับฮอร์โมน เพื่อดูพัฒนาการของอวัยวะสืบพันธุ์ หรือเซลล์สืบพันธุ์ของปลา และด้วยความร่วมมือจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ การตรวจสอบระดับฮอร์โมนของปลาบึกจึงประสบความสำเร็จ และได้ข้อมูลที่จำเป็นต่อการดำเนินงาน จากหลายปีที่เก็บข้อมูลจะพบว่าระดับฮอร์โมนในการสืบพันธุ์ของปลาจะขึ้นสูงสุดในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับช่วงที่ปลาบึกในแม่น้ำโขงจะออกเดินทางเพื่อการผสมพันธุ์ นักวิชาการเชื่อกันว่าอาหารหลักของปลาบึกเป็นพวกพืชน้ำชั้นต่ำที่อ่อนนุ่มจำพวกสาหร่ายเส้นชนิดต่างๆหรือตะไคร่น้ำที่อยู่ตามโขดหินใต้น้ำ จากผลการศึกษาโดยผ่ากระเพาะของปลาบึกพบว่าปลาบึกนั้นกินแพลงก์ต้อนพืชเป็นอาหาร นับตั้งแต่เริ่มจากอนุกรมวิธานของปลาบึกเมื่อ 98 ปีก่อน มีการถกเถียงและเปลี่ยนแปลงหลายครั้งในเรื่องของการตั้งชื่อสกุลของมัน แต่เมื่อประเทศไทยโดยกรมประมงประสบความสำเร็จในการผสมเทียมปลาบึกเป็นประเทศแรกของโลกในปี 2526 และได้ลูกปลาบึกมาทำการศึกษาจนได้ข้อสรุปในที่สุด โดยให้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของปลาบึกว่าแปงกาซิโนดอนไจเกสซึ่งจัดอยู่ในสกุลเดียวกับปลาสวาย ปลาบึกแรกเกิดจะมีฟันกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารแต่ฟันเริ่มจะหายไปเมื่ออายุประมาณ 5 เดือนถึง 1 ปีครึ่งและกลายเป็นปลากินพืชไปในที่สุด ด้วยลักษณะที่คล้ายคลึงกับปลาสวายซึ่งจัดอยู่ในตระกูลเดียวกันนักวิจัยจึงทดลองนำน้ำเชื้อของปลาบึกและไข่ของปลาสวายมาผสมกันเกิดเป็นปลาลูกผสมสายพันธุ์ใหม่ขึ้น
ลูกปลาที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นะคะเป็นลูกปลาสายพันธุ์ใหม่ค่ะซึ่งได้จากการผสมระหว่างพ่อพันธุ์ปลาบึกกับแม่พันธุ์ปลาสวายนะคะความจริงแล้วเราดูอย่างนี้เนี่ยแทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยค่ะว่าเขาแตกต่างไปจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างไรบ้างนะคะแต่จริงๆแล้วเขามีวิธีการดูค่ะ
ปลาบึกปลอมเป็นปัญหาที่พบอยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้ ชาวบ้านหลายรายถูกหลอกขาย โดยพ่อค้าแม่ค้าบางรายเอาปลาสวายซึ่งมีราคาถูกกว่ามาขายให้ ชาวบ้านที่ไม่รู้จักวิธีการแยกความแตกต่างระหว่างปลาบึกและปลาสวายต่างก็ตกเป็นเหยื่อ
ครับลักษณะ อนุกรมวิธานของ ปลาบึกนะครับ ลูกผสม แล้วก็ปลาสวายนะครับ จุดเด่นที่แตกต่างของปลา3ชนิดนี้ได้แก่นะครับ รูปร่างของขนาดของส่วนหัวนะครับเห็นว่า ปลาบึกหรือปลาลูกผสมนี่นะครับ ส่วนหัวจะมีลักษณะใหญ่กว่า ปลาสวายนะครับจากที่2ก็คือเรื่องของตำแหน่งตา ตำแหน่งตา นะ ปลาบึกตำแหน่งตาจะอยู่ต่ำกว่ามุมปาก นะครับ ส่วนปลาสวายนี่จะอยู่ระดับกลางของมุมปาก แล้วก็ที่เด่นชัดที่สุดก็คือลักษณะของฟันนะฟัน ปลาบึก จะไม่มีฟันบนฟันล่าง ลูกผสมนะฟันล่าง จะมีเล็กน้อยนะครับฟันบนจะไม่มีนะฟันบนไม่มีส่วนปลาสวายจะมีทั้งฟันบนและฟันล่าง
ปลาทุกตัวในบ่อจะถูกฉีดฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นให้ไข่และอสุจิสุกเร็วขึ้น ซึ่งฮอร์โมนปกติที่ใช้อยู่นั้นจะมีผลเพียงระยะสั้น และใช้สำหรับปลาบึกที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วเท่านั้น ดังนั้นอาจารย์เกรียงศักดิ์จึงร่วมมือกับคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พัฒนาฮอร์โมนที่มีผลต่อการพัฒนาอวัยวะสืบพันธุ์ก่อนฤดูการวางไข่ขึ้นเป็นผลสำเร็จ โดยฮอร์โมนที่พัฒนาขึ้นนั้นจะออกผลในระยะยาว และทำให้ปลาบึกมีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์เร็วขึ้น แม้จะมีอายุไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์ก็ตาม
เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ แข็งพอหรือเปล่า นะช่วย
เมื่อปลาได้รับฮอร์โมนกระตุ้น มันก็จะพร้อมสำหรับการรีดน้ำเชื้อหรือรีดไข่ได้อีก 20-40 ชั่วโมงต่อมา
ได้3พอดีไหมจ๊ะโอเค
เมื่อตรวจพบว่าปลาบึกตัวไหนพร้อมที่จะผสมพันธุ์และมีน้ำเชื้อ น้ำเชื้อจะถูกรีดเก็บเอาไว้ เพื่อรอผสมกับไข่ที่สมบูรณ์จากแม่พันธุ์ต่อไป
ใส่เกอร์
ปัญหาในการผสมพันธุ์ในขณะนี้ที่พบอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะจับพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ปลาบึกได้พร้อมๆกันค่ะ บางครั้งจับแม่พันธุ์ที่มีไข่พร้อมที่จะผสมแล้วนะคะ แต่ก็ไม่สามารถผสมได้เนื่องจากว่าไม่มีน้ำเชื้อจากพ่อพันธุ์ค่ะ ตอนนี้ก็เลยมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้นะคะ โดยการเก็บเชื้อแช่แข็งเอาไว้ หรือที่เราเรียกกันว่าสเปิร์มแบงค์ค่ะ อาจารย์คะจะอยากจะดูวิธีที่อาจารย์บอกว่ามีการ
นี่คือส่วนหนึ่งของงานวิจัยที่ช่วยให้เจ้าปลายักษ์ห่างไกลจากคำว่าสูญพันธุ์ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันจนเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นพอเหมาะ
ใช่
เมื่อผสมกับน้ำเชื้อของปลา
ก่อน
มันจะช่วยรักษาเซลล์ของอสุจิเอาไว้ ไม่ให้ถูกความเย็นทำลาย
ซีซีถึง 0.5 ซีซี นะครับความเย็นถ้าเกิดเราใช้ปริมาตรมากกว่านี้ความเย็นมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับ
ด้วยวิทยาการที่ก้าวหน้าของโลกวิทยาศาสตร์ น้ำเชื้อจากพ่อพันธุ์ปลาบึกจะถูกทำให้แข็งตัวด้วยน้ำแข็งแห้ง
ถึง 0.5 ซีซี แต่วิธีการนั้นเนี่ย
จากนั้นเก็บรักษาไว้ด้วยไอของไนโตรเจนเหลว
สามารถที่จะ ทำได้ง่ายแต่เวลาการ
ซึ่งสามารถเก็บได้นานถึง
ลดอุณหภูมิเนี่ยจะต้อง
20 ปี
ไปมีเครื่องปรับ ดึง
และเมื่อตัวเมียที่มีไข่สมบูรณ์ถูกจับได้จากลำน้ำโขงเมื่อใด
จุ่มลงไปเป็นการค่อยๆปรับอุณหภูมิ
น้ำเชื้อจะถูกละลายและนำมาผสมกับไข่ทันที เมื่อน้ำเชื้อถูกผสมกับไข่ของแม่พันธุ์ อสุจิแต่ละตัวจะวิ่งด้วยความรวดเร็ว เพื่อหาเซลล์ไข่ที่เหมาะแก่การผสม แล้วเจาะเข้าไปภายในเซลล์ไข่ จากนั้นมันสร้างเนื้อเยื่อบางๆที่เปรียบเสมือนกำแพง ป้องกันไม่ให้อสุจิตัวอื่นเข้ามาผสมได้อีก เพียง 32 ชั่วโมงหลังจากการผสม ลูกปลาจะฟักออกจากไข่ 2-3 วันหลังจากนั้น มันจะเริ่มกินอาหาร และพัฒนารูปร่างใกล้เคียงพ่อแม่มากที่สุดภายใน 16 วัน
สองบอก ไหนครับ
ผลจากการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ อาจารย์เกรียงศักดิ์ยังค้นพบวิธีการนับอายุของปลาบึก นั่นคือเราสามารถที่จะรู้อายุของปลาบึก ได้ด้วยการนับวงปีจากกระดูกครีบหูของปลา เช่นเดียวกับการนับอายุของต้นไม้ โดย1วงจะเทียบเท่าอายุปลา1ปี
ก็คือที่เรารู้มาตรฐานว่าตรงวิธีการนี้ใช้ได้เพราะว่า
ตอนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้คือเป็นบ่อเลี้ยงขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ เป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์คะหรือว่าทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างครับ
คะอายุประมาณสักเท่าไหร่คะ
จากที่เราวิเคราะห์วงปีจากกระดูกคีบนะครับตกเฉลี่ยประมาณ10 กว่าปีขึ้นไป
โอ้เห็นอาจารย์บอกว่าน้ำหนักจะใหญ่มากตัวใหญ่มากจะประมาณสักเท่าไหร่คะ
โดยเฉลี่ยประมาณ150 กิโล
150 กิโลเลย
ครับ3 เท่าพิธีกรนะ
โอ้โห ต้องดูหน่อยคืออยากดูว่าขนาดจริงๆนี่มันเป็นยังไง
ครับงั้นผมโชว์ให้ดูเลยนะแม่
นะคะ ได้ค่ะอาจารย์
ครับเอาช่วยยกหน่อยครับ
โอ้โห
ระวังหางนะระวังหาง เอาเดี๋ยวไป4คนมานพพี่ดอยแล้วก็ต๊อกสุพจน์ด้วยสุพจน์ด้วย เยี่ยมเยี่ยม อ่ะ เยี่ยม เอาละ
ไม่ไกลจากแหล่งล่าปลาบึกนักในจังหวัดเชียงราย คุณจรัญชัยองค์การเลี้ยงปลาบึกของเขาไว้ที่นั่น คุณจรัญเป็นผู้หนึ่งที่สนใจเลี้ยงปลาบึกในเชิงพาณิชย์ โดยเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2532 รวมเวลาแล้วกว่า 13 ปี ฟาร์มแห่งนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงปลาแบบผสมผสาน คือเลี้ยงปลารวมกับเลี้ยงไก่ โดยมูลของไก่ที่ขับถ่ายลงในน้ำจะทำให้ไฟโตแพลงก์ตอน ซึ่งเป็นอาหารของปลาบึกเติบโตได้ดี
โดยธรรมชาติแล้วนะคะปลาบึกเป็นปลาที่มีราคาแพงค่ะเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ทำได้ดีก็จะสามารถขายได้ในราคาที่สูงด้วยนะคะแต่กว่าจะสำเร็จได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายทีเดียวค่ะกว่าที่จะมาเป็นอย่างนี้ได้นั้นจะต้องอาศัยปัจจัยหลายประการทีเดียวค่ะคุณจรัญคะเท่าที่จะได้ทราบมาคุณจรัญทำเรื่องนี้มาต้องนานละ
ครับ
10 กว่าปีได้ไหมคะ
ได้ครับ
เริ่มต้นแรกๆเลยนี้ อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนี่มันเป็นยังไงบ้างนะคะเรื่องของปลาบึกเนี่ย
ครับ อุปสรรคก็คงเยอะนะฮะ
ค่ะ
เราก็ไม่แน่ว่าเราเลี้ยงมานี่จะ ขายได้หรือเปล่า อันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ
สองก็เลี้ยงก็มันจะโตไหมอะไรต่างๆ
เขาบอกว่าทำเพาะเลี้ยงปลาบึกนี่ค่อนข้างจะใช้ต้นทุนสูงจริงไหมคะ
ที่ใช้ต้นทุนสูงเพราะว่าต่อตัวมันก็ราคามันก็แพงนะ
เลี้ยงปลาบึกนี่กว่าจะขายได้มันหลายปีจริงหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นตั้ง6 หรือ 7 ปีนะที่จะขายได้
บนเนื้อที่กว่า 300 ไร่ของจรัญฟาร์มแห่งนี้ เลี้ยงปลาบึกทั้งสิ้นกว่า10,000ตัว และไก่อีก 60,000 ตัว ไม่เพียงเป็นการสร้างรายได้ให้แก่เจ้าของเท่านั้น แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ปลาบึก ยักษ์ใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขงที่เฉียดการสูญพันธุ์เต็มที
ผลงานวิจัยที่เราได้ติดตามกันในวันนี้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นการไขปริศนาในหลายแง่มุมค่ะ ของปลาบึกในลุ่มน้ำโขงที่มีอายุมาหลายพันปีแล้วนะคะ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มการขยายพันธุ์ให้ปลาบึกได้กลายเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจค่ะ เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะ และที่สำคัญเป็นการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
งานวิจัยชิ้นนี้ประสบผลสำเร็จเกินกว่าที่คาดหวังเอาไว้ ความลึกลับของปลาบึกกำลังถูกคลี่คลาย การศึกษาวิจัยทำให้เรารู้จักวงจรชีวิตของมันมากขึ้น การผสมเทียมทำให้มันห่างไกลการสูญพันธุ์ออกไป และการสนับสนุนให้เกษตรกรเพาะเลี้ยงปลาบึกเชิงพาณิชย์ คืออีกเป้าหมายหนึ่งที่จะก้าวต่อไป
คำถามประจำสัปดาห์คือ เราสามารถทราบอายุปลาบึกได้อย่างไร
ผู้โชคดีทั้ง 10 ท่านจะได้รับหนังสือดีๆจากเครืออมรินทร์และทุกสิ้นเดือนลุ้นรับรางวัลใหญ่เป็นเครื่องดนตรีจากยามาฮ่า
ความมหัศจรรย์ของปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคแห่งลำน้ำโขงท้าทายให้หลากหลายผู้คนร่วมแสวงหาคำตอบ แรงศรัทธา ธรรมชาติ หรือมนุษย์ บทสรุปของความเร้นลับนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามชมคลื่นอนาคตตอน บั้งไฟพญานาค ปรากฏการณ์แห่งคลื่นความคิดในสัปดาห์หน้า
เสนอแนะหรือติชมรายการมาได้ที่ 02 298 0455 ต่อ 159 หรือ 160 อีเมล address pr@trf.or.th หรือตามที่อยู่นี้